ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดียามบ่ายค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พังงาแล้วนะคะพอดีว่าเรามาแวะซื้อสตอค่ะเห็นไหมสตอ แต่ป้ากำลังห่อที่ซื้อไว้นะคะ อันนี้พี่วาโยก็จะมาซื้อทุเรียนบ้านด้วยค่ะ เอาไปกินนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาทุเรียนบ้านกัน นี่ค่ะ นี่จะสองพวงนี้เลย นะคะสวยมากสตอค่ะมาละ250 100ฝักค่ะ เรียกรวนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดบางเหรียงนะคะ เวลาขณะนี้เวลาบ่ายโมงกว่าเศษๆค่ะ โอเคค่ะ ไปเจอกันที่วัดบางเหรียงเลยค่ะ คราวนี้เรามาถึงวัดศรีมหาโพธิ์แล้วนะคะ คือเราแวะก่อนที่จะไปวัดบางเหลียงค่ะ มากับพี่กิ๊กเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ
กี้แวะซื้อสตอกันเนาะ
โอ้โหจบไป
ต่อได้แบบ
100 ฝัก
100ฝักเท่าไหร่พี่กิ๊กบอกไป
200 250
250
ตกใจที่บ้าน7 ฝัก ไอ้3 ฝัก20
ไม่ค่อยอร่อยหรือบ้านเราไม่ค่อยอร่อยเนาะ
เออไม่อร่อยบ้านที่ต่อต้านต่อบ้าน นี่สุดกลับระยอง
เอากลับไปยองแล้วขึ้นเครื่องกลับไปเลย อุสิตา
โอเคค่ะมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ วัดศรีมหาธาตุพระคุณหลวงพ่อ
ที่วัดนี้นะคะ ห้องน้ำสะอาดมากๆนะคะ สะอาดมากอ่ะคือแบบไม่มีกลิ่นเหม็นหรือว่าพื้นเพลินนี่สะอาดเลี่ยมเลย เขาคงจะดูแลทำความสะอาดดีอะค่ะ ข้างบนเนี้ยเขามีหุ่นขี้ผึ้งแบบพระเกจิอาจารย์ดัง ๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปก็เลยมาถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้ดูไม่ได้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดบางเหลียงต่อไปนะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะ วัดศรีมหาโพธิ์ค่ะ อยู่พังงานะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่วัดบางเหลียงแล้วนะคะ ขอบอกว่าสวยมาก ไกลก็จริงแต่ว่าสวยจริงๆค่ะอุสิตาเป็นไงคะ สวยไหม
สวยสวยค่ะ
เนาะสวยเนาะ พี่กิ๊กโอเคไหมคะคุ้มค่ากับการมาไหมคะ
อากาศดีบรรยากาศเย็น
สวยมากสวยมาก
เดี๋ยวเราขึ้นไปที่เจ้าแม่กวนอิมกันอาม่าเนาะ
สวยมากเลย
สวยมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะ เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์อยู่กลางน้ำค่ะ นะคะ โบสถ์สวยมาก นี่ค่ะ จริงๆค่ะ สวยงามค่ะ นะคะ ขณะนี้เรากำลังจะขึ้นเขาไปไหว้อาม่ากันนะคะ ตอนแรกว่าจะลงเขาไป จะเอารถลงไป แต่พี่กิ๊กบอกว่า ไม่ต่อสู้ดีกว่านะคะ เพราะกลัว
อันตรายทางมันชันค่ะ
เนาะ แล้วฝนมันตกด้วยอ่ะฝนมันตกด้วยปอแปะปอแปะ
ทางมันชันลงไปอย่างนี้เลยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยว ฟรีมันเดี๋ยวรถมันฟรี
เนาะ เดี๋ยวรถฟรีอันตรายเนาะ พอดี
น่ากลัวใช่ป่ะนี่ไงถามตุ๋ย
น่ากลัวนี่ไปดูมาแล้วทางน่ากลัวแล้วไม่กล้าไง
ๆใช่ทางอันตรายมากอุยติหน้าเลยเดิน
เดี๋ยว เราขึ้นเขาไปดีกว่าเนาะ ทางขึ้นเขานะคะ วัดบางเหลียงค่ะ นะคะ ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปกันก่อนค่ะ ถ่ายรูปกันก่อนนะคะกำลังเดินขึ้นไปนะคะ เอาเลิกเอาชัยค่ะ ต้องเดินขึ้นไป ตอนนี้ฝนละอองเม็ดเบาๆค่ะ แต่เราก็สู้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ จากมุมสูงนะคะเห็นไหมมาไหมคะ สวยมากงดงามมากค่ะพอดีฝนตกไปก็อยู่ก่อน สวยงามมากค่ะ นี่ใครจะมานะคะ ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ คือต้องใส่กระโปรงหรือกางเกงที่เลยต้องต่ำกว่าเข่าค่ะ แล้วก็ เสื้อแขนกุดอะไรเงี้ยก็จะต้อง อย่าใส่นะคะพอดีมีพี่มีเสื้อคลุมมานะคะ ถ้าขึ้นไปไหว้พระธาตุเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวให้พอฝนซาหน่อยจะลงไปที่อาม่ากันค่ะ ให้ดูใกล้ๆสวยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ อาม่าค่ะนี่เรากำลังเดินลงไปนะคะนี่บันไดที่เดินลงไปค่ะเดินลงไปค่ะได้ชมกันนะคะความงดงามของอาม่าเจ้าแม่กวนอิมของเรานะคะ พี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกค่ะบอกตรง กำลังเดินขึ้นกันนะครับว่า ฝนตกค่ะ ก็เลยไม่กล้าลงไปกัน เพราะว่ามันขึ้นสูงเนาะ
ขาสั่น
ขาสั่นเราก็เลยว่า
ตะไคร่ ตะไคร่มันก็เป็นคราบ
แค่ว่าอยู่ตรงแค่
จะกลัวจะลื่น
ตรงกลางไปเนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสฝนไม่ตกเนี้ย จะลงไปข้างล่างแล้วถ่ายให้ดูเนาะแค่นี้ก็เห็นแล้วเนาะมาได้นะคะ มาไหว้อาม่ากันเนาะโอเคค่ะจะลงไปข้างล่างกัน
ตอนนี้เรากำลังเดินลงกลับขาลงนะครับทางเดินกลับจ้ะ
เนาะดูคุณสุขเนาะถือว่าแค่นี้โอเคแล้วเนาะได้มาดูกันแล้วนะ
ใช่ อืม
มารู้อับรู้ค่ะอาม่ารับรู้
50 อัพเนี่ยก็เพิ่งเคยมาค่ะ
อืม
โอ้โหในชีวิตนี้คือสุดยอดแล้วค่ะ
เนาะ
อืม
ไปโอกาสมาใหม่มาหลายๆวันหน่อย่
มาใหม ถ้าเกิดมีโอกาสในวาระดี
ค่ะ เอาไว้
มีบุญบารมีก็มากันอีกนะจ๊ะ
นี่เราส่งยับใหญ่จะลงแล้วนะคะ ออกกำลังกายในตัวค่ะ ยังธรรมดาอยู่เนาะทางขึ้นยังไม่เหนื่อยมาก ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปทานข้าวกันก่อนเนาะ ยังไงขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะ ว่างๆมาเที่ยวได้ค่ะวัดบางเหลียงนะคะ สวยงามจริงๆร่มรื่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อากาศอยู่ที่นี่ครับมันไม่มี